หนึ่งสองสามครับ อีกทีหนึ่ง ครับผมหนึ่งสองสามครับ โอเค
อ่ะค่ะนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ใส่ใต้ลมเลย
น้องโน้ตน้องโรสโซโล่เลย เพราะว่าแม่โบของลูก อ่ะ โอเคเนาะ
อ่ะโอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะ โอเคค่ะค่ะล่าสุดเลยมีการแบบซื้อรถให้คุณแม่
แป๊บนึงแป๊บนึงให้พี่แป๊บนึงนะครับ
อ๋อช่องตัวเองด้วย อ่ะ โอเคค่ะล่าสุดอ่ะพอให้คุณแม่เป็นรถป้ายแดงเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ก็คือจริง ๆ เรา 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 แพลน ไว้ว่าอยากจะให้เขาตั้งนานแล้ว อะไรประมาณนี้อะนะคะ แต่ว่าเหมือนด้วยจังหวะ ด้วยรถมันยังไม่มี หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยโชคดีที่พอดีว่า เอ่อ รถมันมาช่วงประมาณตรุษจีนพอดี ก็เลยได้ให้ ให้คุณแม่ในช่วงเวลานั้นพอดี ก็เลยถือว่าเป็นแบบว่า อา เราไม่ ปีนี้เราไม่ให้ซองแล้วกัน เราให้เป็นแบบว่ารถป้ายแดง เพราะว่าเขาก็ชอบรถใหญ่ ๆ แบบนี้ เขาชอบขับรถแบบ เหมือนแบบเวลาไปต่างจังหวัด หรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เออ ให้เขาเลือกในแบบที่เขาชอบเลย แล้วเขาอยากได้แบบไหนเราก็ซื้อให้ค่ะ
จริงๆมันมีการพูดคุยกันก่อนเลยไหมคะพี่บูม
ก็มีค่ะ เพราะว่าเราต้อง รถมัน แพงเนาะ เราก็เลยต้องให้เขาเลือก เหมือนแบบเราก็เอา ชอยซ์ มาให้เขาเลือกว่า เขาอยากได้แบบไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช ตัวไหนที่เขาชอบที่สุด หรือแบบใน ในรุ่น รุ่น รุ่นที่ให้เขาเนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่น ใช่ไหมคะ ก็ให้เขาไปดูเลยว่าเขาอยากได้รุ่นไหน แล้วเราก็ ไปคุยหลังบ้าน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดการซื้อให้
จำกัดวงเงินไหมทีแรก
ก็ไม่ได้จำกัดวงเงินนะคะว่า ว่า ว่าแบบ
เป็นแนว
ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แค่อยากให้เขาได้ ได้รุ่นที่เขาอยากได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในใจบูม บูมคิดว่าแบบ เออ คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็มันก็จะแบบว่าอีกไม่นานหรอกที่เขาจะสามารถขับรถแบบใหญ่ ๆ แบบนี้ที่เขาชอบ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาขับรถแบบนี้มาตลอด ใช่ไหมคะ มันก็คงอีกไม่กี่ปีเท่านั้นเอง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากให้เขาได้ใช้ในแบบที่เขาได้ใช้เลยค่ะ
ครับแล้วท่านถูกใจไหมครับสำหรับที่พี่บูมซื้อเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจค่ะ ถูกใจ ชอบค่ะ ชอบ ชอบ ไม่กล้าขับ
อ่า
จอด <chuckles> คือชอบ ชอบ ถูกใจ ไม่กล้าขับ จอด จอดไว้อยู่บ้าน กลัวรถจะแบบนู่นนี่นั่นอะไร
เป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็คันเก่าบูมบอกว่า เออ ให้ขายไปเถอะ นี่ก็แบบไม่ยอมขาย เออ เดี๋ยวเก็บคันใหม่ไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าขับ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ แต่เขาก็แบบ ก็ ก็ดีใจนะ บูมว่าเขาก็ชอบ อุ๊ย ข้างในสวยมากเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบแฮปปี
เหมือนลักกี้เสียดายน้องอย่างเงี้ยเหรอครับแบบไม่กล้าขายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ คือแบบเขาก็แบบคันเก่าเขาก็แบบ อา มันเน่าได้ เดี๋ยวพาหมาขึ้นไปได้ อย่างงู้นอย่างงี้แต่คันใหม่อะไม่ได้ข้างในเดี๋ยวหมาจะตะกุยหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เขาก็จะหวง
ได้เห็นรอยยิ้มของแม่แล้วเป็นไงบ้างคะเงินการ
ก็บูมว่ามัน มัน บูมว่าทุกคนน่ะค่ะที่เวลาเห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก หรือว่าครอบครัวมีความสุข อะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า มาฉันมีแรงทำงานมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับมีแรงที่จะแบบว่าเหมือนทำอะไรแล้วแล้วเหมือนมันได้เห็นผลในสิ่งที่แบบเออเราทำมาคือเราทำให้เขาแล้วมันก็ได้เห็นผลคือเขามีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันน่ะค่ะ
แต่ส่วนเรื่องขับรถเป็นผู้ใหญ่ด้วยเรากังวลไหมว่าคุณแม่จะขับรถจะอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
โอ้คุณแม่บูมถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่แต่หัวใจวัยรุ่นมากเลยค่ะเขาจะเป็นสาวแบบว่าขาลุยเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ากังวลไหมคือกังวลเรื่องสายตามากกว่าเพราะว่าขับตอนกลางคืนอะเนาะคนจอดหน้าบ้านบางทีจอดไม่ได้ต้องมาบูมจอดรถให้แม่หน่อย <chuckles> เพราะคันใหญ่ยังไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยแบบคันใหม่อะไซซ์มันไม่เหมือนเดิมเขาก็จะแบบเวลาจอดหน้าบ้านนี่มันต้องจอดยังไงนะ <chuckles> เราก็ต้องแบบอามาจอดให้บูมอย่าลืมเลื่อนรถให้แม่นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนตั้งแต่ขับไปไหนมาไหนก็เออไว้ใจเขาอยู่แล้ว
ไว้ใจค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ขับรถเก่งมากๆคนหนึ่งค่ะใช่แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ขับรถเร็วด้วยเพราะว่าเราเคยนั่งกับเขามาตลอดเนาะเขาเหมือนแทบจะแบบปล่อยให้รถไหลไปเองอะเขาจะไม่ขับซิ่งเขาจะแบบเหมือนฉันอยู่แบบขับรถสูงๆมองแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ก็แบบว่าเรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เออ ไม่รีบไม่รีบเออ
ในฐานะลูกอะครับเราเคยมีความคิดแบบว่าแบบอยากให้คุณแม่สบายอย่างเงี้ยจ้างคนขับรถอะไรเงี้ยให้คุณแม่มีวางแผนยังไงบ้าง
ก็มีมีมีวาง plan บ้างค่ะแต่ว่าบูมว่าเหมือนตัวเขาเองเหมือนเหมือนค่อนข้างที่จะแบบว่ามีโลกส่วนตัวอะเนาะเหมือนเขาอยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่ทำผมทำเล็บหรือไปอะไรอย่างเงี้ยบูมว่าไว้สุดท้ายถ้าสมมุติเขาอยากได้อะไรมากกว่าอยากเรียกร้องอยากเหมือนเหมือนวันที่เขาแบบไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากขับรถเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็พร้อมที่จะ support เขาทุกอย่างค่ะ
นี้มาถึงเรื่องหัวใจบ้างค่ะพี่ภูมิค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆโคติดโควิด
แต่ก็เห็นมันเปิดตัวมากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เออ
เห็น
เออ
เออ
เพื่อนๆแบบเปิด
ได้เห็นบ้าง
เปิดเปิดตัว
ก็ไม่
มีแอบถ่ายอย่างเงี้ย
คือบูมไม่เรื่องเหมือนเราก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าเราเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่คนคนนี้ไหมหรือว่ามันจะแบบเป็นยังไงในอนาคตอะนะคะซึ่งบูมก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบมีแบบรักๆเลิกๆหรือว่ามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบูมว่ามันไม่ได้กระทบแค่ตัวบูมแต่ว่ามันอาจจะกระทบตัวฝั่งเขาและครอบครัวเขาที่อยู่ข้างนอกวงการคนอื่นจะพูดยังไงเขาอาจจะไม่ได้เหมือนบูมที่แบบบูมอาจจะแบบเออไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเขาอาจจะติดอยู่ในใจเขาก็ได้ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็เลยรู้สึกว่า เออปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันดีกว่าถ้ามันใช่วันหนึ่งมันก็คงจะใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็แค่ปล่อยให้มันจบไปแบบเงียบๆอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แต่ณตอนนี้ก็คือ happy เลยถูก
ก็จริงๆก็เรื่อยๆจริงๆทุกวันเนี้ยบูมก็ต้องบอกก่อนว่าบูมอะโชคดีมากๆที่บูมก็ยังแบบว่าทำงานเจ็ดวันอยู่คือเหมือนกับเราก็ค่อนข้างโฟกัสมาที่การทำงานมากกว่าเพราะว่าโควิดอะเนาะพออะไรเข้ามาเราก็โอ้โฮฉันพร้อมที่จะแบบรับและพุ่งชนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราโฟกัสกับตรงนี้มากกว่าไว้เรื่องของความรักก็คือถ้าวันไหนที่แบบว่าเออเราเรามีโอกาสเจอหรือว่ามีเวลาให้กันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไป คิดถึงตรงนั้นน่ะค่ะ
แล้วตัวเขาโอเคกับเราใน step นี้ไหมอะครับ
ก็โอเคนะคะ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ คือ คือด้วย ด้วยบูมก็ค่อนข้างที่จะแบบ อะ โตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นคนง้องแง้ง หรือว่าติดกัน ติดแฟน หรือว่าติดคนรัก หรือว่าติดเพื่อน ติดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรทางด้านนี้อะค่ะ
ระยะเวลานานหรือยังคะ
ก็ถ้า ถ้าคุยรู้จักกันมาก็สัก สักระยะประมาณ ก็ประมาณ ห้า ปี
ห้าปีนิดนึงเพื่อนบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนก็มีความรักเหมือนกันพี่แพทเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ตามไม่ทันเลยจริงๆ
หายเลยไหมคะ
เรื่องราวความรักก็หาอยู่ ต้องโทรตาม คือถ้าเป็นสมัยก่อน ถ้าเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออ วันไหนบูมไม่ได้พูดด้วย แบบสมมุติว่าบูมเหนื่อย ๆ เนาะ บูมถ่ายละคร สี่ วัน ทำรายการอีก สาม วัน คือแบบทำงานเยอะมาก เหนื่อยแบบไม่พูดด้วย ก็จะโทรมา "บูมเป็นไรอะ ทำไมแบบเงียบ ๆ ไปอะ เปลี่ยนไปหรือเปล่า?"
อ่า
แต่ทุกวันเนี้ย
เพื่อนหาย
บูมไม่คุย ถ่ายรายการด้วยกัน สาม วัน คุยแค่ในรายการ ยังไม่สนใจเลย
เออ
อืม แต่ไม่ ไม่ว่าจะยังไง ถ้าเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละค่ะ เพราะว่ามันก็เป็น <tsk> ความสุขของเขา ชีวิตเขา
กับคนนี้ก็ hap เราเรามองดูแล้วโอเคไหมเพื่อน happy ไหม
อ่านไหมจ๊ะ
ไม่รู้ เพื่อนค่ะ
ไม่เราเห็นเพื่อนเรา happy ไง
เพื่อนก็แฮปปีทุกคนแหละเออ
เออ อืม
อย่า
ไม่เห็นบูมเห็นบูมไปถ่าย story ถามผู้ชายว่าเป็นอะไรกับแพทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็
เออ
เออ
คิดว่าบูมโอเค
ไม่คืออันนั้นน่ะบูมอะแซว คือพอดีว่าบูมอะทำแบรนด์กางเกงยีนกับแพท
เออ
อ๋อ
ทำด้วยกัน แล้ววันนั้นเราก็ไปถ่ายแบบด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเราอะเนาะ เราทำงานคนเดียว เราไม่มีใครมาเฝ้า ไม่มีอะไรอะเนาะ แต่ทำไมเขาถึงแบบว่ามีคนมาเฝ้า
อ๋อ
มีอะไร เราก็แบบแซว
เอาซะหน่อย
เออเอาซะหน่อย
เออแซวเสียหน่อย ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าเขาแฮปปีไหม อันนี้ต้องไปถามเขาเอง แต่บูมว่าเขาก็น่าจะแฮปปีนะ
แสดงว่าเราก็รอพร้อม support เพื่อนในทุก moment เนาะ
ปล่อยเพื่อนมีความสุขกับเรา standby
คือเราจะไปเลือก เราจะไปเลือกคนให้เพื่อนก็ไม่ได้ หรือว่าเราจะแบบว่าไปยุ่งกับเขาก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นชีวิตเขาไง แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบ อะ เขาเริ่มรู้สึกว่าเราไม่คุยกับเขาแล้ว แล้วเขาจะกลับมาแบบว่าบูมเป็นไรหรือเปล่าอีก เราก็พร้อมรับโทรศัพท์
อ่า
เอ อ แต่ถ้าวันนี้เขาจะแบบว่า
หายไป
หายไป
ไปก่อนไปก่อนได้
ก็ไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้
เออ
ยังไงเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วเออ
เอออ่ะโอเคค่
ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ้าวบูมหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะนะคะ